สวัส สวัสดีค่ะ อ่า เรามาเริ่ม คุยกันเลยดีกว่าเนาะ ส่งคุณลูกชายเสร็จแล้ว คุณลูกชายมาเรียนที่โรงเรียน ช่างฝีมือทหาร นะคะ นี่ไงเด็กๆ แต่งตัวสโก้เลย โดยเฉพาะลูกชายฉันนะคะ นางสูง นางสูงยาวเข่าดี ใส่ชุดแล้วเท่มากนี่ ชี้ให้ดู นี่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 ลูกชายฉันนู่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 นอ่ะเลี้ยวไปแล้ว นางไปเรียน นางมาเรียนเจ็ดเข้าแถวเจ็ดโมง ต้องเข้าให้ทันอ่ะ เจ็ดโมงสิบห้า ไม่งั้นโดนซ่อมอ่ะ จริงๆนางก็ไม่ค่อย happy กับโรงเรียนนี้หรอกนะ แต่ว่า นางก็เป็นเด็กดีอ่ะ พ่อแม่อยากให้ เรียนนางก็เรียน ลูกอีฉันทั้งสองคนนะ ลูกสาวด้วย เป็นเด็กดี ชอบเชื่อฟังพ่อแม่ พ่อแม่ให้เรียนอะไรก็ ก็พยายามทำให้ได้ น่ารักมาก เป็นเด็กน่ารัก แต่ว่าดื้อ คุณลูกสาวนี่ดื้อมาก ออกจะบ่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ชอบ ไม่ ไม่ใช่ทอม แต่ว่า ก็เราก็ผิดด้วยแหละ คือเราก็ ถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่มีแม่เนาะ แม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กๆ กำลังคลานอยู่เลย คุณแม่ คุณแม่นางก็แบบยังเด็กอะเนาะ นางก็เป็นเด็กมีปัญหาบ้านแตก แล้วก็ จริงๆหน้าตานางสวยมาก เป็นคนสวย สวยมากอะ อีฉันนี่ได้ไม่ถึงครึ่งนะคะ สวยขนาดไหนคือ นางเข้ามาหนีเข้ามากรุงเทพเนาะ คือนางมีลูกแล้วนางขี้เกียจเลี้ยงลูกไง นางก็เป็นเด็กอะเนาะ ไม่ว่ากัน อันนี้ไม่ว่ากันเลย ไม่เคยโกรธแม่เลยนะ ถึงขนาดนางหนีเข้ามากรุงเทพอะ มีคนชวนนางไปเป็นดารานะ เกือบได้เป็นนะ เรื่องขังแปดอะ พอดีผู้ ผู้กำกับอะเป็นคนชวน แล้วก็เขาเปลี่ยนยังไงก็ไม่รู้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนางก็เลย ก็เป็นคนเรามันก็อยู่ที่ดวงอะเนาะ นั่นแหละ แล้วนางก็ไปเป็นนักร้องแบบ อะไรอะ มีคนบอกว่าของสุนทราภรณ์เราก็ไม่ เราก็ไม่แน่ใจเนาะ ไม่คิดว่าจะร้องเพลงเก่งขนาดนั้นนะ <laughs> ก็เลย แต่ก็ได้เข้าไปอยู่ในวงแหละ เพราะว่าเห็น น้าแป๋วน้าเคยเล่าให้ฟังว่า เอ่อ เกี่ยวกับ แม่ของ เอ้ย พ่อของ ชื่ออะไรนะ ยุวธิดา นั่นแหละ เขาเป็นคนฝึกสอนร้องเพลงให้แม่อีฉันเองนะคะ เขาก็เคยเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟัง แต่เราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเนาะ เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานอะไร อันนี้น้าเป็นคนเล่าไง ไม่ใช่แม่ น้าก็จะใส่ไข่เยอะหน่อย ก็เลยขี้เกียจเอามาใส่ใจ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชีวิตอีฉันก็ประมาณไหนอะค่ะ ลูกสองคนก็ต่างกัน คน คนโตเป็นลูกสาวนี่ก็จะออกแข็งแข็งอะ เขาก็คงจะได้จากเราแหละ คงจะได้นิสัยจากแม่เรานั่นแหละ ชอบตึกนี้ ตึก ตึกไหนวะ มองไม่เห็น สวยอะ มันเรียบๆโก้ๆอะ ดูสิ ข้างบนเป็นสระว่ายน้ำหรือยังไง เลิศอะ ดูเรียบๆโก้ๆดี นั่นแหละค่ะ ก็นางก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็ แต่นางก็น่ารักนะ จริงๆนางก็น่ารักแหละ แต่ว่านางก็คงจะได้นิสัยมาจากสายเลือดนะคะ ดิฉันเองนี่แหละค่ะ แต่ก็จะมุมอีกมุมหนึ่งคือในเรื่องสมองเขาก็จะดี เพราะว่า อ่า คงจะได้จากพ่อเขานั่นแหละ อดีตสามี ซึ่งก็ดี เพราะว่าดิฉันสมองไม่ค่อยดี <laughs> ตึกขวามือของกล้องเนี่ย สวยมากนะคะ แบบเรียบๆเรียบๆเก๋ๆอะ เป็น อ่า ด้านหลัง ด้านหลังเป็น เป็นที่จอด ด้าน ด้านหลังตึกอะค่ะ เป็นที่จอดรถ มันดีอะ มัน เขาออกแบบดีอะ เหมือน เหมือนต่างประเทศอะ เจ้าของเขาก็คงจะ คงจะไปก๊อปไปจากเมืองนู้นเมืองนอกมาละมั้ง มันดูดีมากอะ มันไม่ได้สูงใหญ่โตมโหฬารนะ แต่แค่ประมาณ เจ็ดแปด ชั้นอะ แต่ว่ามันดูดี มันดู ดูโก้อะ นะคะ ส่วนลูกชายก็จะ ค่อนข้างจะอ่อนโยน จิตใจอ่อนโยน อาจจะได้หัวอ่อนอ่ะ อาจจะได้มาจากแม่นะ ส่วนในเรื่องของเนี้ย คือแม่ก็เหมือน เหมือนแข็งเหมือนอ่อนอ่ะ คือหัวแข็งแต่จิตใจอ่อนโยนอ่ะ แต่หัวแข็งมากนะคะ แข็งโป๊ก ประมาณนี้ ก็น่ารักทั้งคู่ เป็นเด็กดีทั้งคู่ เพราะว่าที่บ้านฝ่าย ไม่ว่าจะฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ของเขาก็ ก็เป็นเด็กดีซะส่วนใหญ่ ก็ ก็หมายถึงว่าไม่มีใครเกเรนะ แล้วไม่มีใครเป็นเกย์ เป็นทอม เป็นตุ๊ด เป็นอะไรทั้งหลายไม่มีนะคะ ชายคือชายหญิงคือหญิงทั้งนั้นเลย ไม่เคยมีญาติอะไรแบบนั้นเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าถูกต้อง เพราะไม่ชอบ ไม่ชอบพวกเพศสภาพไม่ตรง ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อ่ะ ใช่ก็คือใช่อ่ะ แค่นั้นเอง จบ ทุกอย่างมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ คือ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามธรรมชาติอะดีที่สุดอะ แล้วพอมาบอกว่าเป็นนั่นเป็นนี่แล้วมาบอกว่าเพศไหนก็เหมือนกัน มันก็ไม่งั้นมันจะเกิดธรรมชาติมันจะแยกออกมาให้ผู้ชายกับผู้หญิงเหรอวะ ใช่ไหม ในโลกนี้มีสามสิ่ง ผู้ชายที่ที่เป็นจริงนะ ผู้ชายผู้หญิงเงินตรา ทำได้ทุกอย่าง เงินทำให้ผู้ชายเป็นผู้หญิงได้ ทำให้ผู้หญิงเป็นผู้ชายได้ เพราะเงิน <laughs> นั่นแหละค่ะ แค่นั้นเองจริงๆ ใครบอกว่าเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่เรื่องที่สำคัญทุกเรื่องแม้แต่เรื่องที่ไม่สำคัญก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น ใช่ไหมคะ เช่นเรื่องที่สำคัญก็คือกินอยู่ เรื่องจำเป็น อ่า อะไรนะ ปัจจัยสี่ทั้งหลายก็ล้วนแล้วกับต้องใช้เงินทั้งนั้นนะคะ ถ้าอะไรนะ อาหารไม่มีตังค์ซื้ออาหารคุณก็อดตายอ่ะ จริงนะ เอาบีบแตรทำไมคะ ไม่มีอะไรมากเลยในโลกนี้นะ แต่ถ้าเราตั้งอยู่ในบนความถูกต้องตาม on based on natural อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรก็ มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ ทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ อย่างเงี้ย คิดได้แค่นั้นมันก็โอเคนะ ไม่มีอะไร สบายๆ แต่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือคนมันยึดติด มันยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ คนนั้นคนนี้ อืม วางปลงไม่ได้ วางไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีบ้างแหละ ในช่วงแรก แต่ว่ามันก็ต้องคิดให้เป็นนะเนาะ อืม ใครคิดไม่ได้ก็ปวดหัวตาย ตายไปเลย เชิญตายไปเลย <laughs> เพราะคุณคิดไม่ได้เอง อ่า วันนี้ป้าก็บ่นอยู่แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ